เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม EliteMon นะครับผมตอนนี้เป็นช่วง test beta นะครับผมสามารถมาเล่นกันได้นะครับ เป็นเกมโปเกมอน turn-based นะครับนะเป็นเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะสำหรับโปเกมอนนะครับผมนะตอนนี้ยังเป็นช่วง test beta อยู่นะครับ สามารถมาลองกิจกรรมหรือว่าลอง test ระบบของเกมได้เลยนะครับ มีโปเกมอนต่างๆ นานามากมายนะครับผมที่รออยู่นะครับผมแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นภาษาไทยนะ ถ้าใครเคยเห็นผ่านๆตานะครับ ปกตินะครับผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของทางจีนหรือว่าญี่ปุ่นนะครับผมต่างๆ นานา แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับผมเป็นตัวเกมของเซิร์ฟไทยนะครับผมเซิร์ฟไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแอดมินเป็นคนไทยแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลัง test beta อยู่นะครับผมลองมาเล่นกันได้ โอเคครับผมสำหรับช่วง test beta นะครับเขาก็จะแจก coin เป็นล้านเลยนะครับผมแล้วก็เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับผมแล้วก็มี วี ไอ พี แปด นั่นเองนะครับเพื่อจะให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาทดลองเล่นกันก่อนนะครับว่าชอบกันหรือเปล่านะครับผมอยากจะเอ่อหาตัวอะไรมาเล่นก่อนจะเปิดเกมนะครับเราจะได้มี passion ในการเล่นเกมนะครับผมอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูกิจกรรมที่จะต้องเล่นหรือว่าจะต้องทำก่อนเปิดเกมนะโอเคครับผมเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับให้เรามากดรับโปเกมอนตรงนี้ก่อนนะครับผมนะเอ่อ จี เอ็ม นะครับจะแจกโปเกมอนทุกตัวเลยนะครับที่มีในเกมนะครับเพื่อให้เราได้ทดลองเล่นกันนะครับผมนี่เยอะมากเลยนะครับผมนะก็คือจะแจกทุกตัวในเกมเลยนะครับให้เราได้ทดลองเล่นกันเผื่อว่าชอบหรือไม่ชอบตัวไหนนะครับเวลาเปิดเกมนะครับสามารถมาเลือกกันได้เลยเพราะว่าการที่จะเอาโปเกมอนแต่ละตัวนี้มันค่อนข้างยากนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะจงนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนมั่งนะครับผมนะตู้กาชานะครับจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะครับเราต้องรอโปเกมอนที่เราชอบจริงๆนะครับนะต้องสะสมเพชรไว้สุ่มโปเกมอนที่เราชอบจริงๆนะครับผมแล้วค่อยไอ้นี่นะครับผมนะแล้วค่อยปั้นนะครับไม่งั้นถ้าปั้นมั่วไอดีเราจะไม่โตเลยนะครับผมถ้าปั้นมั่วนะนี่มี skin แจกด้วยแต่ว่า skin ผมยังไม่รับแล้วกันนะครับอันนี้คือช่วง test beta นะครับผมนะเพราะเอ่อถ้ามาหลังจากที่เซิร์ฟเปิดแล้วจะไม่ได้แจกแบบนี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวไปดูทีมกันก่อนนะครับผมขอจัดทีมก่อนนะครับตัวที่ผมชอบเลยที่ผมที่ผมชอบเลยนะครับก็คือตัวนี้อ่ะตัวนี้สามารถวิวัฒนาการได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอืมอันนี้ นะครับ ก็ดูตามสายเอานะว่าเราควรปั้นสายไหนนะครับ อันนี้ใช่มังกรหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่มังกรอ่ะ เราจะเอาเป็นมังกรนะครับผม โอเค ผมจะปั้นแบบนี้แล้วกันนะครับ ทีมลูกตาอยู่หลัง แล้วก็ทีมดราก้อน หรือว่าทีมมังกรอยู่ข้างหน้านะครับ ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมนะ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปแล้วกันนะครับ ผมไปดูกันที่ตรงบ้านแล้วกันนะครับ ด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับ จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าการสร้างบ้านอยู่นะครับผมนะ จะทำให้เรานะครับผมได้ของที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามพลาดเลยครับสำหรับกิจกรรมบ้านนะครับผมนะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ก็เหมือนกับการอัพบ้านไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เราก็จะโตไปด้วยนะครับผมแล้วก็มาอัพหมู่บ้านเรากันด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เลย น่ารักนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูกันที่กิจกรรมการวิวัฒนาการนะครับผมหรือว่าการ วิวัฒนาการโปเกมอนนั่นเองนะครับ เพื่อให้โปเกมอนเราเก่งขึ้นนะครับผมนะให้กดมาที่ฝึกฝนด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมกาวิวัฒนาการนะครับ ตรงนี้จะมีรายชื่อหรือเป็นตัวเลยนะครับ ที่เราจะสามารถวิวัฒนาการได้นะครับผมนี่ โอ้โหเท่เกินดูนะครับ ตัวที่เราสามารถวิวัฒนาการได้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือเอ่อให้เลือกนะครับ ระหว่าง มิว ทู X มิว ทู Y นะ ดูดิ มันสามารถเปลี่ยนร่างเป็นกลางคืนหรือตอนกลางวันก็ได้นะครับผม เท่นะอันนี้คือแบบโคตรเท่นะครับ นี่ ดูครับ ประมาณนี้นะสำหรับการวิวัฒนาการนะครับ เดี๋ยวเปิดเกมจริงๆนะครับ ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม อ่ะมาดูกันที่กิจกรรมเหรียญตากันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะก็จะมียิมให้เข้านะครับ การท้าทายยิมนะครับทำให้เราได้อุปกรณ์หรือว่าของต่างๆเอามาอัพโปเกมอนนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหม จุดพรสวรรค์อะไรต่างๆนานานะครับ ตรงนี้ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนลืมมาเก็บ ตรงนี้กันนะครับ ไป พี วี พี ยิมกันนะครับผมส่วนมากจะไปอารีนากันอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะลองมากิจกรรมในเกมกันด้วยนะครับผมนี่มีเหรียญตาด้วยนะครับ ต่างๆนานานะครับ ตรงนี้มีภาษาไทยให้อ่านนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านไม่ออกเลยนะครับ โอ้โหโคตรดีนะครับ แล้วก็แปลแบบตรงตัวด้วยนะครับ ผมแปลอ่านเข้าใจง่ายนะ เพราะว่าใช้แอดมินคนไทยในการแปลนั่นเองนะครับ โอเคครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมสัญญาแห่งบทนะ คือกิจกรรมเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าต้องทำให้ครบนะครับผมจะได้โปเกมอนเราจะได้แกร่งขึ้นนะครับ นะ ตรงนี้จะมีของให้ใส่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีของให้ใส่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไป เก็บก่อนนะครับ ผมไปเล่นก่อนนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมสัญญาแห่งบทครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็มีส่วนช่วยในการทำให้โปเกมอนเก่งขึ้นมากๆเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผมมาต่อกันที่อุกกาบาตอัศจรรย์เลยนะครับผมตรงนี้ก็มีส่วนช่วยในการให้โปเกมอนเราเก่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่เอาโปเกมอนเราไปยัดในอุกกาบาตนะครับจะทำให้ค่า stat ของโปเกมอนเราเพิ่มขึ้นนะครับดูสังเกต ด้านข้างขวาผมนะครับผมนี่ ดูฮะสถานะพื้นฐานอุกกาบาตจะทำให้โปเกมอนเราเก่งขึ้นเองนะครับผม ผมบอกเลยว่าสำหรับกิจกรรมต่างๆนานานะครับผมอาจจะอธิบายอธิบายได้ไม่หมดนะครับแต่ว่า ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาเล่นกิจกรรมกันให้ครบจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากๆนะครับผมหินแก้วต่างแดนนะครับผมตรงนี้ ดูภาพครับผมนี่ หินแก้วต่างแดนนะครับตัวนี้จะเป็นอัญมณีนะครับที่ จะต้องหามาใส่กันนั่นเองนะครับวิธีการสุ่มก็คือ การสำรวจหินริวตรงนี้นะครับอลองสุ่มดูนะครับนี่เป็นไง ดูแอนิเมชันครับโคตรสวยครับผม ปึ๊บ เราจะได้เป็นหินมานะครับเราก็สามารถเอาไปใส่คล้ายๆ rune นะคล้ายๆ rune นะครับตรงนี้นะ นี่ใส่ได้เลยครับผม และเกมโปเกมอนไม่ได้มีแค่ turn-based นะครับผม เขาได้ใส่เกมการ์ดมาให้เราเล่นด้วยนะครับไม่เบื่อแน่นอนผมบอกเลยนะครับผมนะไม่ได้มีแค่ turn-based อย่างเดียวนะครับเราสามารถมาแข่งการ์ดกันได้ด้วยนะครับเดาทางคู่ต่อสู้นะครับผมนะว่าเขาจะเลือก ทำการลงการ์ดไหนมานะครับเพียงแค่เรามีโปเกมอนที่ค่าพลังสูงกว่านะครับเราก็จะชนะได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผม นะก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะเดี๋ยวไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปเลยนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่โปเกเด็กกันสักหน่อยนะครับผมนะสำหรับ skill ต่างๆนานานะครับสามารถอ่านได้ตรงที่โปเกเด็กเลยนะครับผมนะ มีค่าสถานะมีสมุดต่างๆนานาให้ได้เลือก อ่านกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมรายละเอียดเยอะมากๆนะครับ นี่ สำหรับ skill นะครับวิธีการดูนะครับผมให้เข้ามาที่โปเกมอนนะครับแล้วกดฝั่งซ้ายไปที่ skill เอ้ยฝั่งขวาไปที่ skill นะครับแล้วก็เลือก skill ที่อยากดูได้เลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแปลไทยทุก skill นะครับแล้วก็ทุกโปเกมอนด้วยนะครับผมดูเห็นไหม โจมตี แนวเอ่อ ศัตรู นะครับสร้าง สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังพิเศษอะไรแบบนี้นะครับลองดูนะครับผมนะถ้าใครชอบโปเกมอนตัวไหนมาอ่าน skill กันได้นะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดการแข่งขันนะครับมีทางด้านของ Arena นะครับผมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงเทเอ้ย test beta อยู่นะครับผมนี่มีคนเล่นไปแล้ว เอ่อโอ้โหแป๊บเดียวไปค่าพลัง เก้าแสนแล้วครับแต่ว่าเขาแจกฟรีนั่นเองนะลองแล้วก็มี Indigo นะครับผมตรงนี้เป็นทางด้านของ Arena เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้จะเป็น Arena เป็น rank นะครับนะตรงนี้จะเป็น rank นะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เปิดด้วยนะครับอ่า มีเยอะมากๆนะครับสำหรับ arena นะครับผมมี arena ข้ามเซิร์ฟด้วย arena พี วี พี นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือ real time เลยนะครับ เมื่อเรากด start match นะครับนะจะมีคู่ต่อสู้กดจับคู่พร้อมกับเรานะครับผมแบบ real time เราไม่ต้องไปสู้กับ bot อะไรแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เกมการ์ดที่ผมพูดถึงก็คือเกมนี้เลยนะครับผมนะที่ผมได้เล่นไปเมื่อกี้นะครับโคตรสนุกเลยนะ ผมคิดว่านะครับผมดีกว่าเล่น turn-based อย่างเดียวนะครับ เรามีสองอย่างให้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีด่านนะครับผมตรงนี้จะเป็น mini story นะครับ หรือว่า story ที่ท่านผู้ชมนะครับ ได้เล่นกันนะครับ ผม story ก็คือตามอนิเมะเลยนะครับ นะจะมีเยอะมากๆนะ ถ้าใครมาเล่นจริงๆนะครับ รอเซิร์ฟเปิดนะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวพามาดู turn-based กันสักหน่อย เรายังไม่ได้มาแนะนำ turn-based เลยนะครับ นี่ฮะดู skill ครับ ดูฮะ โอ้โห skill นี่คืออลังการมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อันนี้คือมิวทูนะครับ ผมสามารถวิวัฒนาการได้เป็นมิวทู เอ็กซ์ หรือว่ามิวทู วาย นั่นเอง โอ้โห ดูขนาดยังไม่ได้อัปเดต อัปเกรดอะไรก็หมื่นหกไปแล้วนะครับสำหรับ skill เขา นี่นะครับก็เป็นอีกตัวที่ผมชอบนะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ อ่า สามารถข้ามท่าไม้ตายได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากดูนะ มีสวิตช์ข้ามท่าไม้ตายอยู่นะครับผม อ่าผมลืมบอกไปตรงนี้นะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เกมแนว turn-based นะครับผม จริงๆมีให้เล่น เอ้ย มีให้เล่นคูณสองด้วยนะ แต่ว่ามันต้องไปถึงด่านสองก่อนนะครับ ถึงจะเล่นสองเท่าได้นะ ประมาณนี้นะครับผม ค่อนข้างจึ้งเลยนะครับ ดูเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์สวยมากๆนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับ ใครอยากเล่นเซิร์ฟ test beta ก็รีบมาเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะ test อีกสองวันนะครับผม ถ้าสองวันนี้แล้วนะครับ test เสร็จเรียบร้อยเขาจะเปิดเกมจริงๆเลยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมมาเล่น test กันก่อนแล้วค่อยไปโหลดเกมจริงกันนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครเจอ bug สามารถทักไปที่เพจได้เลยนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากตอบกับเธอจริงจังเลยรักแค่ fuck you.